อันนี้ก็ไหม อันนี้ก็ไหม
นี่ครับ มื้อนี้
แม่น
มาศูนย์ผ้าไหมเด้อมื้อนี้ ทั้งผ้าไหมผ้าฝ้าย อยู่ที่บ้านประดู่นะครับ บ้านน้าพิมพ์ อันนี้เป็นผ้าไหมผ้าฝ้าย ใส่ผ้าลายบุรีรัมย์มีหยังนะ โชว์ด้วยครับ เพิ่งเฮ็ด
เขาพนมรุ้งข้างบน
เพิ่งเฮ็ดใหม่ๆ สดๆ หมาดๆ นะครับ สั่งได้ครับ ผ้าเพิ่นมีแต่ผืนงามๆ ด้วยนี่ มีทั้งไหมทั้งฝ้ายแม่นบ่ครับ ไหมก็ซักได้แม่นบ่ ฝ้ายก็ได้
แม่นๆ
ได้ทุกแบบ อันนี้ลายประจำจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยครับ เขาพนมรุ้ง บุรีงามเลยนี่ นี่ครับ เจ้าของเพิ่น ปางพุ้นน่ะ ผ้าเพิ่นบักอย่างงามเลย ฝีมือนะครับ ระดับเป็นวิทยากร อันนี้เป็นผ้าหยังครับ ผ้าไหมหรือผ้าฝ้าย
ผ้าไหม
ผ้าไหมนะครับ ลายพนมรุ้ง อันนี้ผืนเท่าไหร่นี่
อันนี้ปางกู่สวนแตง
เอ้ย ปางกู่สวนแตงครับ ของอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์
2,500
ว้า 2,500 ถึงๆ เนี่ยครับ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดบักงามพู
ไหมแท้ ไหมแท้
ไหมแท้ 100% นะครับ
สาวเลยนี่ ไหมสาว
นี่เดี๋ยวสิให้ข้อมูลติดต่อเพิ่นไว้ ถ้าผู้ใดสนใจพวกเอาไปใส่ชุดไทยงามๆ อันนี้เป็นผ้าตีนสีแดงๆ นี่กับผ้าบุรีรัมย์เฮาคือกันครับ
นี่คือประตูวังนาคราช
นี่ครับผม พุ้นน่ะ ลายประตูวังนาคราช
นี่ลายประตูวัง
เบิ่งผมจับเบิ่งก่อน ป๊าด หนาดีเลยครับ
หนา อันนี้ไหม ไหมบ้านหมด
ไหมบ้านพร้อม บักอย่างหนาพี่
อันนี้ลาย
นี่ล่ะ เพิ่นเฮ็ดเอง เพิ่นระดับแบบพี่เด้อนะครับ พุ้นน่ะ ระดับรับรางวัลพี่ ผ้าไหมมัดหมี่มีรางวัลการันตีนะครับ ผู้ใดสนใจ ฝีมือบ่ธรรมดาแน่นอน